ในที่สุดก็ถึงเวลาดวลกับซาโนะเซอิจิโร่แล้ว ว่าแต่สองคนนั่นน่ะประลองเนี่ยหมายถึงชีวิตนะ มีอะไรสนุกนักน่ะฮะ แล้วก็ อีกแค่นิดเดียว Ueki ก็จะทำสำเร็จ แต่ก็ดูเหมือนว่าซาโนะน่าตั้งใจจะแกล้งตกเวทีให้แพ้ตั้งแต่แรกเลย แต่ว่า
ใช่ สัตว์ดูดเลือดแห่งสวรรค์เดดเพนทากอน ขอร้องให้มาร์กาเร็ตเอามาแล้วก็แอบเอาไปติดที่แกไง ตอนนี้มันกำลังหลับแต่ถ้าฉันปลุกให้มันตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่แค่พริบตาเดียวเท่านั้น มันจะสูบเลือดของนายจนหมด
ทำไมต้องเอามันมาเกาะคุณอินุมารุด้วย
เออ เออหรือว่า
ใช่แล้วถ้าซันโนเข้ากลุ่มโรบอโตจูดังและโคนผู้ใช้พลังได้ยี่สิบคนฉันจะเอาแมลงแห่งความตายออกให้เลย
แล้ว แล้วคันซาโนะคุง ยอมทำแบบนี้เพื่อฉันเหรอเนี่ย
ตอนที่ยี่สิบสองกฎของอินุมารุ Ueki แสบซ่าผ่ากฏเทพ
君は何を望むの、誰のために傷つき、夢は浮かぶ空白、瞳を閉じた。桜咲いた心に砂嵐が止まない。砂漠よりも果てなき時をさまよう。喜びや悲しみから今受け取った力、情熱に変わる未来その手に飛び立つファルコンかける君よ夢をつかめ、誓い響かす汚れなき空越えるサハラ太陽が導く。
งั้น เมื่อกี้ที่ซาโนะบอกว่าตั้งใจจะเข้ากลุ่มเองก็เพื่อ
ใช่แล้วโกหกเพื่อที่จะให้นายสู้ได้เต็มที่อะสิ
บัดซบแล้วจะพูดออกไปทำไมกันเล่าแบบนี้ทุกอย่างมันก็พังหมดแล้วสิ
ตราบใดที่อยู่ในแมนชั่นอินุมารุก็มาขวางนายไม่ได้ พูดง่ายๆ Ueki กับริงโกะที่อยู่ที่นี่นะนายจัดการซะก็หมดเรื่องแล้ว
ทำไมล่ะซาโนะคุง ทำไมถึงไม่บอกเรื่องนี้ให้ฉันรู้แล้วถ้าบอกไปแล้วจะทำยังไงแล้วอ๋อ ถ้าบอกแล้วก็เจ้าลูกหมาก็คงพยายามขัดขวางไม่ให้ฉันเข้ากลุ่มใช่ไหมล่ะ หลังจากนั้นเจ้าลูกหมา นายก็จะแต่ว่า วิธีการสกปรกของจูดังนายเกลียดมันที่สุดไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมต้องยอมลงทุนทิ้งความถูกต้องของตัวเองล่ะเจ้าลูกหมานายจำได้ไหม เมื่อครึ่งปีก่อนเรื่องของวันนั้น ไงพอคาดหัวเว้ย ครบสัญญาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ เราไปคิดดูหรือยังล่ะฮะ มันก็นะคิดคิดไว้แล้วล่ะพอขาพาดหัวพอฉันเห็นนายฉันอยากให้นายร่วมประลองจริงๆเลยอ่ะ เออเรื่องเรื่องนั้นคือเออนะ
เร็ว
มีอะไรอะฮะ
ไฟไหม้นะสิตรงโรงอาบน้ำหมู่สามน่ะหนีเถอะ
เร็วเร็วเร็ว
ฮะ
ไป
โอ้ยแย่แล้ว รถดับเพลิงยังไม่มาเลย
รถติดอะบอกว่าอีกสิบนาทีก็จะถึงอ่ะโอ้โห
ไปจนหมดแล้ว
บ้านหลังนี้น่าจะไป
โอ้ยใครก็ได้ ลูกฉันลูกฉันยังอยู่ในนั้นอยู่เลย
ว่ายังไงนะ
ติดอยู่ในนั้นด้วย
ไปไปช่วยทีเถอะนะ
โอ้โห
ฮะ
เขาเป็นใครเนี่ย
อย่าบอกนะว่าจะเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยว
จะลุกเข้าไปในกองไฟนั่นจริงๆเหรอเนี่ย
ไปแล้ว
เอาจริงเหรอ ด้านในไฟลุกขนาดนั้นน่ะรอรถดับเพลิงก่อนดีกว่านะ เข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นใช้เข้าไปด้วยนะ ไม่ต้องมาหรอก
ใครจะเดินหรอก
ถ้าตามมาฉันจะปฏิเสธเรื่องประลอง นี่มันเป็นนิสัยส่วนตัวของฉันนะ เพราะอย่างเงี้ยฉันถึงไม่อยากดึงนายให้มายุ่งด้วยยังไงล่ะ
กลัวร้อนอ่ะ
เรานี่มันนิสัยเสียชะมัดญาติเลย เอาละ เจ้าหนูอดทนหน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะช่วยเจ้าแล้วเอ้ยเอ้ย บ้าเอ้ยโจที่ตกลงมาหนักจนขยับไม่ได้ไฟก็เริ่มลามมาเรื่อยๆแล้วถ้ามัวชักช้าต้อง โดนไฟคลอกตายทั้งคู่แง่ๆเลยแบบเนี้ย เฮ้ย นิสัยเสียจริงๆด้วยอุ้ย บังเอิญจังนะ เอ๊ะฉันก็นิสัยเหมือนนายนั่นแหละมาพาดพาดหัว ฮะเฮ้ยเฮ้ย รีบออกมาเร็วๆ เฮ้ย เข้ามาทำไมเล่าก็บอกแล้วนี่ถ้าเข้ามาเรื่องนั้นนะฉันไม่ตกลงนะเออเออเออขอโทษทีนะ แต่ว่า จะให้ทำเฉยเวลาเห็นคนตกอยู่ในอันตรายอยู่ตรงหน้าเนี่ยฉันทำไม่ได้หรอกนะไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอ๋อ อ๋อ งั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็นะ รีบๆแบกเด็กนั่นไปสักทีสิถ้าไม่รีบไปพวกเราก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับครับพวกผ้าคาดหัว นี่จะบอกอะไรไว้อย่างนะ ฉันไม่ได้ชื่อพ่อผ้าคาดหัว ฉันชื่อซาโนะเซอิจิโร่นะต่อไปนี้แค่ชื่อคนในความดูแลจำไว้ด้วยนะเจ้าบื้อเอ้ย ใช่แล้ว ตั้งแต่วันนั้นมา ฉันไม่เคยคิดว่านายคือผู้สมัครเป็นพระเจ้าเลย ถ้าฉันคิดอย่างนั้นแล้วก็การประลองแบบเนี้ยฉันไม่ขอเข้าร่วมด้วยหรอกอ๋อ เจ้าลูกหมา สำหรับฉันนายคือเพื่อนคนสำคัญ ความเชื่อมั่นที่จะปกป้องชีวิตเพื่อนรักจะมีความหมายอะไรมากกว่านี้อีกแล้ว สนุกคุง
เออใช่ใช่เดี๋ยวฉันจะบอกความลับอะไรหนกๆให้ฟังเรื่องพิษในห่วงแขนของพวก Ueki นั่นน่ะนะ ที่จริงมันไม่มีผลกับชาวสวรรค์หรอก
อ๋อ
พูดง่ายๆถึงทีม Ueki แพ้คนที่ตายมีแต่โมริกับริงโกะ เพราะฉะนั้นซาโนะถ้าเกิดนายชนะอินุมารุเพื่อนรักก็รอดรีบขึ้นมาจัดการ Ueki ซะ
น้อยๆหน่อยเถอะหน้าชีวิตของพวกนั้นกับของเจ้าลูกหมาคิดว่าเทียบกันได้เหรอใครจะทำได้กันเล่า
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
อ๋อ
สำหรับนายอินุมารุคือเพื่อนคนสำคัญใช่เปล่าถ้างั้นคำตอบก็ไม่เห็นจะยากตรงไหน
หรือว่าถ้าเกิดฉันชนะลุงอินุก็แต่ถ้าฉันแพ้โมริกับริงโกก็กลายเป็นเหยื่องั้นเหรอ แบบนั้นใครจะเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เล่า
เจ้าลูกหมา
ฮะ
จะ
อะไรของมันล่ะเนี่ย
จะ จะจะจะเจ้าลูกหมาอะไรอะ ให้ตายสินี่มาอะไรกันเป็นเพราะฉันทั้งซาโนะคุงทั้ง Ueki คุงต้องเจ็บปวดแถมคุณโมริกับคุณริงโกะยังต้องมาตกอยู่ในอันตรายอีก คนอันตรายอย่างฉันก่อความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ไขได้แบบนี้ ท่านป้าโจ อย่างที่แกพูดคำตอบง่ายๆแต่ฉันจะไม่ยอมให้มันเป็นอย่างที่แกต้องการหรอกนะ คำตอบของฉันคือ นี่ไงเล่า
ฮะเอ้ยอะไรนะอะไร
อ๋อ
ฮะ
หมอนั่นแหละตั้งใจจะมอบพลังให้โมรินี่
อะไรนะ
การที่ผู้สมัครพระเจ้าหนึ่งคนมอบพลังให้กับมนุษย์สองคนเป็นข้อห้ามที่ร้ายแรงที่สุดในการประลองนี้แหละรู้ไหมเพราะฉะนั้น
ฮะ
ผู้สมัครพระเจ้าที่ฝ่าฝืนกฎข้อนี้จะต้องตกนรกทันที เพราะในร่างกายผู้สมัครถูกวางโปรแกรมเอาไว้แล้ว
ฮะอะอะฮะ
อะไรเนี่ย
เจ้าลูกหมาหยุดก่อนหยุดเดี๋ยวนี้
ลุงอินุ
มาไม่ได้นะคะคุณอินุมารุ เข้าเข้าไปอีกไม่ได้เหรอเนี่ย
อะไรกันเนี่ยทำไมขยับไม่ได้เลยทั้งที่อยากห้ามอินุมารุแท้ๆ
พูดอะไรของแกเนี่ยที่นี่คือสวนสนุกอเวจีโดคุระแมนชั่นนะ อยู่ในนรกแท้ๆแล้วยังจะตกนรกอีกไม่เข้าใจเลยจริงๆแล้วอีกอย่างไม่ว่าจะอยู่ไหนเดฟเพนทากอนฉันก็ปลุกมันให้มาสูบเลือดแกได้ตลอดนั่นแหละ
แบบนี้นี่เองที่นี่ก็คือแดนนรก แต่ว่าที่ที่ฉันจะไปก็คือคุกแห่งความตายในเมืองนรก แล้วก็ชาวสวรรค์ที่ถูกขังในนั้นทั้งหมด ต้องโดนประหาร
อ๋อ
พูดง่ายๆ การที่แกจะปลุกเดธเพนทากอนก็ไม่มีความหมายอะไรรวย
หน่อย
หยุดนะเจ้าลูกหมาเป็นเพราะฉันต้องการช่วยนายเลยยอมเข้ากลุ่มเนี่ยฉันอยากให้นายมีชีวิตอยู่นะ สาโนะคุงเพื่อช่วยชีวิตของฉันนายจัดการ Ueki คุงได้เหรอถ้าขืนทำอย่างนั้นจริงคุณโมริกับริงโกะก็จะกลายเป็นเหยื่อนะสิ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นไปตามที่คันปัจโจคิดเอาไว้ ถ้ากลายเป็นแบบนั้นแล้วก็ ฉันไม่ยอมให้อภัยตัวเองอย่างเด็ดขาดเลย อีกอย่าง พอได้แล้วล่ะสาโนะคุงนายต้องทิ้งความเชื่อมั่นของตัวเองเพื่อเข้าจูดัง แต่ความหวังดีนั่นของนายมันทำให้ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เจอนาย
ลุงอินุ
สาโนะคุง ฉันจะพูดตอนนี้แล้วกันนะตอนที่ได้ยินความฝันของนายฉันรู้สึกแปลกใจจริงๆ มันเป็นตอนที่ฉันร่วมมือกับนายใหม่ๆละมั้งสสาโนะคุงรอฉันด้วยสิ ที่อยากให้ฉันดูมันอะไรเนี่ย อีกหน่อยเถอะนะอะไรหมดแรงแล้วหรือไงเนี่ย อะไรอ่ะยังไม่หมดแรงหรอกนะ <laughs> เป็นไงวิวสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ลมเย็นสดชื่นดีนะ ฉันน่ะนะจะเล็งภูเขาแถวนี้ไว้สักลูกนึง คิดไว้ว่าจะสร้างบ่อน้ำร้อนเจ๋งๆอ่ะ ถ้าแถวนี้แล้วก็วิวดีจริงๆทุกคนน่าจะชอบต้องเป็นบ่อน้ำร้อนที่เจ๋งแน่ๆเลยอ๋อ ความฝันของฉันนะนะฉันอยากให้ทุกคนบนโลกผ่อนคลาย ฉันจะสร้างโรงแรมบ่อน้ำร้อนน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าฉันได้เป็นเจ้าของไซว่างเปล่าฉันจะทำให้มันเป็นไซขุดบ่อน้ำร้อน อุตส่าห์มาเป็นเพื่อนถึงเนี่ยโทษทีนะเจ้าลูกหมา <laughs> ฉันอยากจะให้นายเห็นความฝันสูงสุดของฉันเท่านั้นเองล่ะ ฉันรู้สึกลังเลมากๆถึงจะมีความสามารถเก่งกาจแค่ไหน แต่การเอาทรายว่างเปล่า ไปสร้างบ่อน้ำร้อนเนี่ยนะ แต่ว่า แต่ว่าความคิดของฉันตอนนี้ ถ้าทรายแห่งความว่างเปล่าสามารถนำไปเปลี่ยนแปลงโลกที่แสนโหดร้ายนี้ได้แล้วก็ อย่างบ่อน้ำพุร้อนนั่น ไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยแต่ถ้าหากว่าสร้างความสุขให้แก่มนุษย์ได้ก็มีค่าเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ เออเออ ฮะ
เอาละได้เวลาจากกันแล้ว
ฮะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พอถอนตัวจากการประลองนี้ซะ
โคบะเซน
ซาโนะคุง
อ๋อ
Ueki
จงมีชีวิตอย่างที่นายต้องการชีวิตเป็นของนาย
จงมีชีวิตอย่างที่นายต้องการ ชีวิตเป็นของนาย
ทำไมทั้งโคบะเซนทั้งลุงอินนุ ทำไม ทำไมกันล่ะ
เพราะว่า มันคือความถูกต้องของพวกเรานะ Ueki คุง ฝากดูแลซาโนะคุงด้วยนะ ซาโนะคุง ฉันโชคดีมากๆที่ได้เป็นผู้สมัครพระเจ้าของนาย เจ้าลูกหมา นายคือเพื่อนรักของฉัน แล้วก็